บินเอ่ยฉันจะบิน ตามแรงลมจะพา ปีกเจ้าบินเอ่ยฉันจะบิน ไปตามแรงของใจ ลมเอ่ยหนุนและนำเป็นพลังยิ่งใหญ่ส่งให้บิน
อ่ะก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ รายการเซียนพระครับ <coughs> อ่ะ ครั้งนี้เราก็จะมา หาบทสรุปกันนะครับว่า อ่าพระปิดตาวัดประดู่ฉิมพีนะครับจัมโบ้หนึ่งเนี่ยนะครับ อืมแล้วก็จะแถมจัมโบ้สองนะครับ เพราะว่าผมก็มีสองรุ่นนี้นะครับ ก็ แม่พิมพ์ไหนนะครับ ของแท้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ตลาดที่เขาเล่นกันอยู่นะครับ จะเป็นของปลอมนะครับ ที่ไม่มีไม่มีตะกรุดนะฮะเออ เข้าใจใช่ไหมฮะแล้วคราวนี้ผมก็ได้ไปหาหลักฐานมานั่นก็คือหนังสือพระนะครับ เก่าๆเลยนะฮะมาดูว่าเนี่ย ซึ่ง จัมโบ้หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เริ่มสร้างไม่นานนี้เองนะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับ คนที่เขารับมากับมือนะครับ ก็ยังมีชีวิตอยู่หนังสือพระเนี่ยนะครับ ช่วงช่วงนั้นๆนะครับ มันก็ยังมีอยู่นะนะฮะเออตรงนี้คือคือช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดนะฮะอันเนี้ย ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับ คนที่ทำปลอมอยู่เนี่ยนะครับ ก็ต้อง รู้แหละนะฮะว่าเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะครับ หลักฐานเนี่ยมันมัดแล้วนะครับ อ่ะซึ่งมันก็ตรงกับของผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูรูปนั้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะถอดอ่ากรอบ อ่าพิมพ์นี้ให้ดูด้วยนะครับ ที่เป็นเหมือน ดาราของ อ่าร้านผมนะครับ อ่านี่ก็จะเป็น ที่ผมเพิ่งส่งไปให้ดูนะครับ เนี่ยหนังสือพระนะครับ ดูว่า ของเขาเนี่ยนะฮะมี ตะกรุดหรือเปล่านะฮะ เนี่ยของเขาก็มีตะกรุดสองดอกนะครับเนี่ย มีตะกรุดอ่ะอันอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ยังปลอมอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดู คือมันมี เก๊กระจอก กับ เก๊แบบว่า ค่อนข้างเหมือนนะฮะอืม เดี๋ยวตรงนี้วันนี้เราจะไม่ให้ดูอีกที ก็คือเนี่ยแต่ก่อนไอ้เก๊ เก๊กระจอกเนี่ยนะครับไอ้เก๊ค่อนข้างเหมือนเนี่ยมันก็ยังมีตะกรุดมาเลยนะฮะ แล้ว ตอนนี้มันไม่มีแล้วไงนะฮะก็คือมันแบบมันแย่กว่าเดิมอีกนะฮะ จัมโบ้หนึ่ง อ่าตอนนี้นะฮะนี่ตอนนี้ ตะกรุดสองดอกนะ นี่ฮะ สองดอก นี่นะครับดู ว่าพิมพ์เดียวกันผมหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกที อันนี้ อันนี้ของปลอมนะคะอันนี้เราดูง่ายๆเลยนะฮะ อันนี้เขาเรียกพระบวมนะครับ แต่เนี้ยคือข้างหลังเนี่ยมันก็ยังคล้ายๆของจริงนะเพราะว่าเขาถอดแบบมาจากเนี้ยนะครับ อันนี้คือของจริงจุดเริ่มต้นเลย เนี่ยอันนี้จัมโบ้สองนะฮะอันนี้เราก็ดู แบบนี้ก็ได้นะฮะ เพราะว่าจัมโบ้หนึ่งกับจัมโบ้สองก็คล้ายๆกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ดอกให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นหนังสือพระเก่าๆนะครับมาดูว่าเนี่ยก่อนที่มันก่อนการปลอมแปลงเนี่ยนะครับ เขา ปลอมไม่ง่ายนะฮะ อืม อันนี้ก็เป็นเนื้อเนื้ออ่าผงสมเด็จนะครับ ก็คือที่ผมตามอ่ะตาม รุ่นนี้นะว่าผมเล่นพระสมเด็จไงนะครับ สวยมากนะครับเนื้อเนี่ยคือ เหมือนผิวมนุษย์ผิวมนุษย์เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีดูนะครับ ว่าดูยังไงนะครับ แบบดูทีเดียวอ่ะดูกันผ่านเรารู้เลยว่าของจริงของปลอมนะครับ ก็ดูง่ายมากนะครับ เพราะว่าเนี่ยพระโตะเนี่ยนะครับ ท่านทำพระเครื่องมาเยอะเลยนะครับ เนี่ยก่อนที่ท่านเนี่ยจะมีชื่อเสียงเนี่ยนะครับ ก็คือเนี่ย ปลอม ปลอมปลอมไม่เหมือนนะครับ ผมดูแล้วปลอมไม่เหมือนนะครับ แต่เราต้องมีแม่แบบไงแต่ถ้าเรามาเพิ่งมาจะมาเล่นตอนเนี้ยนะฮะ เรามาตาม โอ้โหไปตามข้อมูลอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับมันมันไม่ใช่ไงเพราะตอนเนี้ยมันไม่มีมันไม่มีตะกรุดไงนะฮะ เล่นไปเล่นมาตะกรุดหายอ่ะงงเลยนะฮะ อืม อย่างเงี้ยคนที่มีของแท้รับมากับมือเนี่ยก็เท่ากับขายไม่ได้ไงนะครับ เพราะว่าถ้ามีตะกรุดเนี่ยมันก็มาเทียบเกล็ดกระดี่กันได้ไง ด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะมากระต่ายขาเดียวว่าเนี่ยนะฮะ เฮ้ยของแท้ไม่มีตะกรุดนะแล้วเขาจะทำตะกรุดมาเพื่ออะไรนะฮะ ทำมาเพื่อให้มันไม่เหมือนเหรอฮะ อ่ะเดี๋ยวก็ดูเอาแล้วกันนะฮะ ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก้นครกนะฮะอืม อันนี้เต็มเต็ม ก็มีตะกรุดทั้งสองอันครับจัมโบ้หนึ่ง องค์นี้ผมไม่น่าแกะเลยเพราะผมมีองค์ ตัวอย่าง เดี๋ยวผมแยกก่อน องค์นี้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นพระของที่ผมมีนะครับของวัดประดู่ฉิมพีนะครับ พระตกนะครับ เอาจริงๆจะมีพวกเหรียญที่ที่ท่านเนี่ย ไปร่วมสร้างด้วยแต่นี้ผมก็ไม่ได้เอามาแล้วกันเอาแค่วัดประดู่ฉิมพีนะครับเอาไปสร้างวัดอื่นนะอย่างพระเอี่ยมวัดโคนอนเนี่ยนะฮะเหรียญย้อนยุคนะครับ แต่วัดโคนอนนี่เป็นวัดเริ่มต้นเลยพระเอี่ยมที่พระเอี่ยมอยู่ฮะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่ง เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเนี่ยลองดูคร่าวๆนะครับว่า ตรงไหนอะนะฮะที่ที่ที่ว่า มันเหมือนกันนะฮะ แล้วแล้วเราสามารถเนี่ยเอาเป็นจุด ตำหนิได้จุดจ่ายตังค์เนี่ยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ของปลอมอ่ะเขายังปลอมเป็นสองตะกรุดเลยนะฮะเอาเชื่อไหมอ่า ก็คือตรงนี้นะครับ ระนาบแขนเนี่ยนะครับจะเรียบนะครับดูนะครับ ตรงนี้นะครับจะไม่บวมนะครับ จะอยู่ต่ำกว่าหัวไหล่เนี่ยนะครับแต่ถ้าหลังจากนี้มันมีปลอมแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือตรงเนี้ยไม่ไม่มีใครเคยบอกนะครับเข้าใจไหมไม่มีใครเคยบอกนี่คือความลับที่เซียนไม่เคยบอกนะครับ ตรงเนี้ยจะเรียบนะครับก็คือของปลอมอะไปดูเลย ว่าเขามันมันจะนูนออกมาตรงเนี้ยนะครับคือแขนเนี่ย ช่วงแขนข้างในนะครับเนี่ย มันจะจะจะสูงขึ้นมาแต่แต่ถ้าของแท้เนี่ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยจะจะเรียบเสมอเลยนะครับ แล้วตรงเนี้ยคือความคมชัดอ่ะมันมันก็เฟกได้แหละนะครับ อันนี้แค่ในก้นครกนะครับ ยังชัดขนาดนี้นะครับ นี่นะครับต้องแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูองค์นี้ เห็นไหม นี่นะครับ ผมต้องหากล้องก่อนไม่ไม่รู้เอาเก็บไว้ที่ไหนแล้วกล้องครับแป๊บนึงนะครับ อ่ารู้สึกจะมีจัมโบ้สองก็ใช้จัมโบ้สองเป็น เครื่องยืนยันได้ได้นะฮะตอนนี้นะฮะ กล้องเครื่องเก็บไว้ไหน เจอแล้วนะครับกล้อง ก็จะให้ดูเนื้อสมเด็จครับ ของสมเด็จ เนื้อเนี่ยจะเหมือนมนุษย์ครับโหแบบ สวยจริงๆนะฮะ ผมว่าสวยเนื้อพระสมเด็จนะฮะอันนี้อันนี้จริงๆนะฮะ ดูดิ มีผงพระสมเด็จอยู่ข้างในนะครับ ก็คือมีน้อยอ่ะพระมีน้อยก่อนนะฮะ ก็ได้มา ได้ทำประจุมวลสารแค่สิบหกองค์ครับ ยิ่งกว่าทองคำอีกนะฮะทองคำที่ยังหาได้ถ้ามีเงินเนี่ย นี่นะครับดูเกล็ดกระดี่นะครับ เกล็ดกระดี่มันไม่โกหกอยู่แล้วนะครับ สองห้าสองศูนย์นะครับสองห้าสองศูนย์สองห้าสองหนึ่งเนี่ย ผมถึงฮะบอกให้ดูองค์นี้นะฮะ เพราะว่าองค์เนี้ย เนื้อเนี่ยนะฮะ ดูแค่เนื้อนะครับ ดูเกล็ดกระดี่นะครับ เนี่ยก็ยังมีเกล็ดกระดี่นะฮะ จัมโบ้สอง จัมโบ้สองก็ เนี่ยสองห้าสองหนึ่งสองห้าสองสามเนี่ยนะครับ สามไตรมาส แล้วดูว่า ระนาบกันหรือเปล่านะครับ แบบเดียวกันหรือเปล่า เห็นไหม ระนาบเหมือนกันหมดนะครับทุก เนี่ยยันมหาเสน่ห์นะครับ มหาเสน่ห์ก็ระนาบคือทุกอย่างอ่ะ ทุกรุ่นอ่ะนะครับจะระนาบหมดนะครับนี่คือจุดตายนะครับที่ของแท้ต้องมีนะครับแล้วเนี่ย ดูเกล็ดกระดี่เอาก็ได้นะครับเกล็ดกระดี่ตะกรุดเนี่ยนะครับ ก็พอๆกันแหละนะฮะ แต่เรามาดูได้ว่าเนี่ย สร้างช่วงไหนนะฮะเนี่ยจะมีสร้างหลายช่วงนะเกล็ดกระดี่ ก็พอๆกันแหละนะครับนี่น่าจะช่วงช่วงแรกๆเลยครับจัมโบ้สองเนี่ยนะครับ สองห้าสองศูนย์ พระใหม่ก็ค่อนข้าง เล่นยากหน่อยนึงนะครับเพราะว่าอะไรที่เก่าๆเนี่ยมัน ยังไม่ค่อยให้เห็นเท่าไหร่นะครับมันจะขึ้นมาตอนเก่านะ นะครับ แยกออกง่ายนะ เขาใช้แบบไหนครับเรามาเทียบดูได้เลยนะครับว่าของใครนะครับ นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยเขาเล่นเกกระจอกกันไงเกที่แบบตะกรุดยังไม่มีอย่างง่ายๆแล้วแบบความคมชัดก็ไม่มีอ่ะ คือแต่มันก็มีหลายหลายแม่พิมพ์นะครับลองอย่าอย่าประมาทนะครับ คล้ายๆแบบเนี้ยก็มีนะ น่ากลัวมากอันนั้นนะฮะ เนี่ยแต่ต้องแต่ตัวฟอนต์ตัวอะไรจะแตกต่างกันนะครับเราดูได้แต่หลังจากนี้อาจไม่แน่นะ เพราะเหมือนคนทำอ่ะเขาเขาดูตามรูปไงแล้วรูปมันไม่ค่อยชัดอะนะฮะ มันมองไม่ค่อยเห็นตะกรุดเขาก็เลยไม่ได้ใส่ไปนะฮะ ผมถึงถามนะมีใครเห็นตะกรุดไหม ในภาพที่อ่าที่ผมส่งไปเนี่ยนะครับ มันมีตะกรุดอยู่นะฮะแต่มันอาจจะมองไม่ค่อยสังเกตไงมันดำๆด้วยพายนะฮะ จะระนาบเหมือนกันหมดเห็นไหม นะครับ อันนี้เห็นไหมระนาบเหมือนกันหมดอันนี้คือแม่พิมพ์เนี่ยคือ เราดูผ่านๆเรารู้เลยเนี่ยนะฮะดูแค่นี้จะจะระนาบนะฮะแล้วแล้วแขนข้างในเนี่ยนะครับจะอยู่ข้างในในอีกทีนะครับเนี่ยใน นี่คือพระไม่บวมนะครับแต่ถ้าเกิด แขนเนี่ยล่ำออกมาเนี่ยคือบวมบวมเขาเรียกว่าบวมออกมา แต่แต่เก๊กระจอกคือมันทำคล้ายๆไงดูดูกันผ่านเหมือนกับว่านี่มันอยู่ข้างในนะฮะแต่ว่าดูดีๆแล้วมันก็ยังแบบ ยื่นแต่เนี่ยมันเสมอแบบนี้นะฮะ คือบอกไม่ถูกอะนะฮะเหมือนกับเนี่ย หัวไหล่เนี่ยนะครับจะจะสูงกว่านะครับ เราดูง่ายๆนะฮะ เนี่ยก็คือ ถ้าสมมุติว่าหลังจากเนี้ยเขาเริ่มมีไอ้สูงสูงต่ำๆเนี่ยก็ยึดแม่แบบเนี้ยเป็นหลักกันนะครับเพราะผมก็ไม่โกงหรอกนะฮะ อืม ผมไม่ได้ไม่ได้ คนเซียนพระอาชีพนะผมเพิ่งจะมาหัดเป็นเซียนพระนะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาคิดค้นอะไรหลายๆอย่างนะครับ สมัยเนี้ยมันมันไม่ยากไงสมัยก่อนมันต้องไปหาหนังสือนะสมัยนี้แป๊บเดียวนะฮะมันอยู่ที่หัวสมองเราอยู่ที่ความสนใจอยู่ที่ความขยันเรานะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนกับ พิมพ์ต้นแบบของพิมพ์องค์ใหญ่ที่จะทำนะฮะเนี่ย พวกเนี้ยมีองค์ใหญ่แพงนะครับ อยู่ที่คนจะซื้อแหละนะครับอยู่ที่ ออเดอร์นะครับ ถ้าเกิดเขามีแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการแล้วไง นะฮะ อยู่ที่ว่าช่วงที่เขาหาเนี่ยมีคนปล่อยเยอะไหม ราคาต่ำสุดเท่าไหร่มันจะเป็นตามราคาต่ำที่สุดแหละนะฮะอืมแล้วอยู่ที่สภาพด้วยแหละ แต่ถ้ามันต่ำเพราะว่าสภาพเนี่ยเขาอาจจะไม่สนใจเพราะว่า ระดับจะมาขึ้นคอพวกเสี่ยพวกเฮียได้นะครับต้อง สวยสภาพแชมป์ไม่ใช่แบบโอ้โหมากึกกลางสองแสนเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยก็คือพระจริงๆอ่ะ ถ้ามันไม่สวยแชมป์อ่ะมันอาจจะเป็นล้านไงถึงมันจะเขาเล่นกันก็เถอะอาจจะ คนที่จะซื้อก็เป็นประมาณพวกเราเนี่ยนะฮะที่ปานกลางนะฮะแต่แบบอยากได้พระแท้คุณอะไรเงี้ย แต่มันไม่ถึงกับแชมป์มากก็พอได้เอาของแท้อย่างเงี้ยอาจจะพอได้หลักพันถึงหลักหมื่นนะฮะแต่อย่าเกินนี้นะฮะถ้าจะซื้อใครเนี่ยนะครับ ไม่งั้นกูจะขายใครมันก็ดองอยู่อย่างนั้นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูเอาไว้แล้วนะเนี่ยที่จะไปดูว่าเนี่ย แต่อันเนี้ยคือเนื้อก้นครกนะเขาไม่ค่อยติดชัดนะครับ เท่าเต็มๆนะเหมือนกับเรื่องของ พระสมเด็จ ขนมเปี๊ยะเนี่ยนะฮะที่ว่าเนื้อเหลือๆเนี่ยอัดมาโคตรชัดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ชัดเจนเปลี่ยนเลยแบบ ชัดแจ๋วเลยนะฮะแบบโห เดี๋ยวเอาที่ธรรมดาให้ดู แต่คนละพิมพ์กันนะครับ ธรรมดานะครับ ก็ดูชัดแล้วแต่อยู่มันคนละพิมพ์อยู่ที่การแกะคนตอนแกะเลยนะครับ อืม ยังไงมันก็ไม่เท่ากันหรอกแต่ว่ามันดูความคมชัดนะฮะ เนี่ยดูแบบ แน่นๆแบบเหลือเลยนะฮะ แต่นี่คือไม่ใช่แค่องค์นี้นะครับเขาบอก เป็นในตำราเขาบอกว่าเนี่ยขนมเปี๊ยะเนี่ยนะครับจะจะคมชัดกว่านะครับ ก็เป็นจริงๆนะครับ ก็เนี่ยจะไม่ค่อยชัดเท่าเท่าไหร่เป็นด้วยความเป็นเนื้อดำด้วยแต่ว่าเนี่ยรูปแบบฟอนต์แบบเดียวกันนะครับเห็นไหม นะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะมีตัวอย่างองค์แม่แบบองค์ครูเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าถ้าถ้ามาผิดเนี่ยก็หมายติดกระดุมเป็นแรกผิดนะก็ผิดหมดเลยนะครับ เนี่ยก็ ผิดก็แก้ไขนะครับอืม แต่ถ้าถ้ารู้ว่าผิดแล้วทำเนี่ย แสดงว่าอันเนี้ยตั้งใจนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่บ๊ายบาย